ก็เลยทำให้ภาคเอกชนเนี่ย
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆพี่พลอยให้ดูข้างนอกท้องฟ้าเป็นน้ำเลยฝนตกละเริ่มลงเม็ดละ
โรงพยาบาลเอกชนก็จัดหาวัคซีน ทางเลือกและก็ต้องใช้เงินไปซื้อนะครับ ปรากฏว่ามันมี2 แห่งนะครับ
ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยเนี่ย
ชี้เลยบอกว่าขณะนี้ชาวบ้านต้องการฉีดวัคซีน
ฝนตกละ
นะครับโรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลในเครือของพญาไท
ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยเมืองไทย
ประชาชนเนี่ยจองซื้อวัคซีนโมเดอร์นานะครับปรากฏว่านาทีเดียว
ตกละ
คนที่ไปจองเต็มเลยนะครับไม่ใช่คนนี้นะฮะจ่ายสตังค์ แต่คนนี้นะฮะไปช้ากว่า1 นาทีเนี่ยอดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนี่นะฮะ
ตกละ ตื่นขึ้นมาตกใจเลยท้องฟ้าเป็นน้ำเลย
วัคซีนทางเลือกจะต้องใช้เงินซื้อนะครับเข็มละ 1,650 บาทรวมค่าบริการโรงพยาบาลและก็ค่าประกันแพ้วัคซีนแต่ว่าไม่รวมค่าแพทย์แต่ประชาชนเนี่ยนะฮะก็ยังต้องการที่จะไปซื้อนะครับไปจองโดยโรงพยาบาลเนี่ยกำหนดไม่เกิน2 เข็มต่อบัญชี1ผู้ใช้งาน ลำดับการจองวัคซีนเขาบอกว่าจะเรียง
จะออกไป
และก็เวลา
ไหนก็ไม่ได้เนาะตอนเช้าว่าจะมาไล่ตลาดตกละ
โรงพยาบาลบอกว่าจะ
เดี๋ยวคงหายอ่ะ
ในการ
ตกละ
อาหารไม่ส่งและวัคซีนแต่จะของไม่มีไม่ได้สามารถโอนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นและก็ผู้แทนได้นะครับโดยคาดการณ์ว่าวัคซีนจะเข้ามาในช่วงของเดือนตุลาคมปีนี้นะครับถึงมีนาคมปีหน้าปรากฏว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ โรงพยาบาลเนี่ยเปิดให้จอง ในเวลาเที่ยงตรง ไปแค่นาทีเดียวคุณบรรยง
ตื่นมองออกไปข้างนอกโอ้โห
จะไปจองวัคซีนเนี่ย
ก้อนเมฆหนาดำปิดเลย
ทันทีเลยฮะ มียอดการจัดซื้อ
ตกแล้วตอนนี้ตกละ
โรงพยาบาลบอกได้มาโพสต์แจ้งบอกว่าขณะนี้เวลาผ่านไป1 นาที
ว่าจะซักผ้าคงไม่ได้ซักละ
แรกๆที่เขาบอกกลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนซิโนแวค ก็คือกลุ่มด่านหน้าเนี่ย ตำรวจ ทหารแพทย์เจ้าหน้าที่
กาแฟเหมือนเดิม
นะครับ
กำลังจะดื่มกาแฟ
ได้รับซิโนแวค เพราะว่าทีแรกเนี่ยแอสตรามาน้อยมากเขาก็เลยเริ่มฉีดซิโนแวคกัน
เป็นปัญหา
และหลายคนได้รับอุบัติเหตุแล้วด้วย
ใช่
แล้วก็เห็นข่าวว่าตำรวจได้ติดโควิดเนี่ยโอ้โห
กำลังจะดื่มกาแฟเหมือนเดิม
เยอะ เมื่อวานนี้มีข่าวที่สนราชระวังเกือบยกโรงพัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณอนุทินเคยบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าคนไทยจะไปจองโมเดอร์นาถึง9ล้านคน
ครับ
ดูแล้วมันก็น่าจะถึงนะคะเพราะว่าคนแย่งกันเยอะมากอันนี้คือแบบ
คือ
มีไข่มีกล้วยเหมือนเดิม
เรื่องของโมเดอร์นาเนี่ยผมว่ามีข้าราชการหลายท่านที่มีอารมณ์ร่วมด้วยนะเพราะเขาก็ไปรับวัคซีนซิโนแวคแล้วเขาก็ ไม่มั่นใจเลย คือทีแรกเนี่ยรัฐบาลซิโนแวค
ตกละเสียงตก
โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ไปไหนไม่ได้ให้อยู่ในบ้านนะดีแล้วล่ะ อย่าไปไหนเลยอย่าออกไปไหนเลยตอนนี้
ค่ะ
ตกแรงนะเนี่ย โอ้ยมองออกไปท้องฟ้าดำปิ๊ดเลย แล้ว เมฆต่ำมาก เหมือนแบบคุมเลยอ่ะคุมเหมือนคุมแบบ
นี่ที่คุณ
คุมทั้งประเทศเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ซึ่งที่คุณชวนพูด ก็สอดคล้องกับที่โรงพยาบาลบอกมา
เรื่องนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยคุณไปด้อยค่าซิโนแวคทำไม ผมถามผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนเนี่ยคุณหมอธนกรเนี่ยถามสัมภาษณ์สดในรายการเนี่ยถามว่าเนี่ยรัฐบาลติดคดีแกดูแบบท่านโมโหนะ มาบอกกับทีมงานข้างหลังเลยบอกว่าวันหลังผมไม่สัมภาษณ์กับตำรวจนะ
ให้ดูฝนตก <laughs>
ค่ะ
เออ
ที่อารมณ์แบบโอ้อารมณ์ขึ้นเลยนะเนี่ยคุณ
เอาไป ขึ้น ไปบำรุงราษฎร์ต่อเลยคุณสาว
ที่พี่ชนพูดเนี่ยก็สอดคล้องกับนโยบายของบำรุงราษฎร์ที่
ครับ
บอกนะเพราะว่าที่บำรุงราษฎร์เขาก็เปิดให้จองโมเดอร์นาเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเขามีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชมอย่างเมื่อกี้ที่พี่แป๊ะรายงานไปเรื่องของ พญาไทอ่ะพญาไทเขาบอกว่าถ้าจองไปแล้วครั้งไหนเราไม่เอาเราให้ไปอยู่
ตกแรง ตกแรง <coughs> ตื่นขึ้นมาก็ อุ้ยตกใจเลย ตื่นขึ้นมายังไม่ตกค่ะ แต่ว่าเมฆดำปีเลยอ่ะ ถ้าตกแบบนี้สงสัยตกทั้งวัน วันนี้วันพระด้วยเนาะ โอ้โห คนไปวัดกันลำบากนะเนี่ย วันพระด้วย คนไปทำบุญไปวัดกันลำบาก ไปวัดไปทำบุญกันลำบากนะทีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะจ๊ะ เหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมบ้านเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยดื่มกาแฟก่อนนะจ๊ะ <laughs> ป้า <laughs> นั่งกินกาแฟ
ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มได้ อันนี้ฟรีไหม
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ฟรีครับ
พี่พลอยดื่มกาแฟก่อนนะจ๊ะ
ก็
บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
จะเริ่มเปิดในสัปดาห์หน้า
บ๊ายบายจ้า
โดยจะมีการจัดสรรวัคซีนให้เป็นช่วงๆรอบแรกเปิดรับจำนวน 20,000 รายและจะทำการปิดรับเพื่อดำเนินการจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
นั่งดูข่าว
เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบข้อมูลของบุคคลให้ตรงกัน แล้วก็จะเปิดรับอีกรอบใน 4-5 วันถัดไป
เห็นเขาบอกว่าจะน็อกดาวน์ด้วยเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
นี่นะ โดย
ลองดูก่อน
ราชวิทยาลัยจะนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยโดยทยอยนำเข้าอย่างต่อเนื่อง
โอเคค่ะ
ในส่วนแรกได้จัดสรรให้กับกลุ่มบริษัทกลุ่ม